ใส่หน่อยเด้อเมื่อวานได้ยินข่าวว่าถือของใหญ่แม่นบ่
แม่น
จักโล
ห้าโล
ห้าโล
แม่น
เอาไปเฮ็ดจั่งใด
เอาไปขาย
ขาย
แม่น
เดียวกันเลย
แม่น
ตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่หน่อยหนึ่ง
เบิ่งเดียวมันมากินเหยื่อเฮาจนว่ากี่แตกกี่แตน
เขียวไผ่เขียว
เย็นเบ็ดลง
โอ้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  แห้งครับปลาเนี่ย ใส่เราใส่เรา เอาเร็วครับเอาเร็วเอาเร็ว หึ ใส่ใส่ บูมันใหญ่อยู่เลยนั่น หลอกลั่นแก่ๆอยู่นั่น โอ้โหบูบู
เอา
โอ้
เชื่อพี่เชื่อพี่
หานแล้วตัวนี้มาลุยมาลุย
ข้อยว่าแต่นั่นเนาะ
หึ
ว่าแต่ของไงแบบบ่ว่านตี
โอ้ย
เอาซ้ำนี่ก็เอา
เช้านี้ก็เอาใส่โลอยู่ โลหนึ่งบ่นี่
บ่บ่หาขีดนี่ล่ะ
เบ้ยหาขีดแล้วดิ
เจ้าของข้าจะไปอยู่หุ่น
เออ
เบ็ดข่อยคือพันกันได้ทีวะ
ตัวหล่อมาปลากินมามันแม่นอีตัวนี้ฮะ
เบ็ดข่อยคือพันกันพันกันได้ที โอ้สองมือมันสิปักมือ เบ็ดข่อยคือพันกันได้ทีวะ
ปลาห่วยนะครับธรรมชาติครับแหล่งน้ำธรรมชาติ มื้อนี้จักหางเหรอเทียด
ตั้งหางเดียวนี่ล่ะ
หางเดียว
ห่างครับห่าง
มาแต่เช้าน่ะ
มาแต่เช้า
ปลา ผมใส่ๆมันห้องกรอบๆเหมือน
แต่ขอนี่มันมันเฉียบ
ระวังไหนถือไปนั่น
มันมาทางเทิงผมที่เฉียบนี่ แต่ขอนี่มันเฉียบมันว่ามัน
ไม้ห่วยธรรมชาตินะครับนี่
บ่ต้องวัดมันก็อยู่แต่ว่าของผมแต่ขอมันมันหึก
ถ้าพูดได้จักตัว
พุ่นในตัวหนึงครับ
นกเขาอ่ะบ่
นกเขาน้อยโล่นึงนี่วะ
โอ้นี่ก็บ่แม่นใส่หน่อยเด้อเมื่อวานได้ยินข่าวว่าถือของใหญ่แม่นบ่
แม่น
จักโล
ห้าโล
ห้าโล
แม่น
เอาไปเฮ็ดจั่งใด
เอาไปขาย
ขาย
แม่น
ได้จักร้อย
ห้าร้อย
โลละร้อยพุ่นน่ะปาด
แม่น
แม่นมาถือเวลาข้างนอก
เออ หมู่บ้านก็ได้ว่าซั่น ใส่เดียวไอ้ตัวเดียวนั่นน่ะ
แม่น
บาดใส่เหยื่อหยังมีสูตรเด็ดบ่
บ่มี
บอกได้เป็นหยัง มีบ่
บ่มี
บ่ใส่อิหยังแหน่ใส่ มื้อนี้มาแล้วแต้มหนึ่ง ใส่เวลาบ่แม่นเบิดมื้อแล้วบ่นี่
เบิดมื้อ
หึ
เบิดมื้อ
โอ้พี่น้องนี่ตัวใหญ่นะครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเป็นหมายธรรมชาติห้วยนะครับ ลำน้ำห้วยทับทันนะครับ ใส่อีกผู้หนึ่งบ่
มันมามันโตอยู่ฝั่งพุ่นแหละ
บ่ได้บ่
บ่ฮู้ว่ามันคือกัน
ไปส่งซิกกันได้บ่ โอ้ลามลามมาเลยว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลากินอยู่ตัวนี้เว้ย
แต่แหละว่าแต่ของใหญ่
บ่ มันแล่นเนิบๆเลยบ่
แม่น ถ้าเวียงเขาป้าจังซี่ปลาใหญ่
โอ้ ได้เอื้อนได้ป่ะจิ
คนเฝ้าย่านย่านว่าไปถือเขาเฝ้าป้าจอกใส่ใหญ่ใส่หา
อืม เอา ปลามันกินคำคำ
ว่าแต่มันเอาขั้นนี้
เมื่อวานนี่เมื่อวานถือขั้นใดเมื่อวาน
ขั้นนี้ค่ะ
ขั้นนี้นะห่างๆนี่นะ
อืม
โอ้ย ดูถูกของห่างเด้อว่าติ หาโลว่าติ โลละร้อยหาร้อยเลยเด้อเมื่อวาน ว่ามันสิได้เหยื่อค่าเหยื่อมื้อนี้บ่
ขายเงี้ยแต่วันไหนไปแล้ว
อ๋อค่าเหยื่อได้ไปแล้วว่าติ
แม้ถึงแต่
ตะกร้อเฮามีของแน่บ่
บ่มี
บ่มีเกี่ยวหมดล่ะ
แถวไปแล้ว
เออ เขาเอิ้นแม่น้ำหยังนี่ครับ
ห่วย
ห้วยว่าติห้วยหยัง
ท่าบ้าน
ห้วยท่าบ้าน
แม่น
พิกัดยังบ่ทันบอกดอกว่าอยู่ไสเดี๋ยวซุ่มเก็บไปก่อน อาจจะมีเปิดหมายธรรมชาติ มันบ่ทันเป็นช่วงมันแม่นบ่ช่วงนี้
ยัง
มันต้องฤดูฝนมาจักหน่อยน้ำไหลเฉยๆพุ่นเนาะ
รอเวลาน้ำบุกพุ่นแหละ
น้ำบกนี่บ่กิน
แม่น
อืม นี่ครับน้ำมันยังเต็มตลิ่งอยู่ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นก็พอได้กันอยู่ครับนี่ เบ็ดสากลากอยู่นี่ เอาทิมลงทิมลง รอรุ่นรอรุ่นอีกจักใหม่เบิ่งครับหมานหมาน
ตอนแรกว่าจะของไง ตกใจหมดเลย เห็นแต่มันย่างของป้าเสียนะ
หนีไปเอาน้ำกิน ฮะ
เห็นมันย่างของ
ข้าจะไปนั่งกินเขาอยู่บนถ้าพี่เบียดฟันกันแล้วมาดิ
เออ
ไป ตะยาตกน้ำกันมันบ่แม่นตื่นแล้วบ่
หมาบ่แม่
อยู่ ไปใส่
ปลานั่นตัว
น่ะ
มา
ยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่เปียกดากพักแล้วจ้ามามามา
เดี๋ยวฟังนะ
มาแล้วมาแล้วอู้อู้อู้
ผักไหม
นกเขานกเขา
ปลายังปลายัง
นกเขา
ไหนไหนขอชมหน่อยขอชมหน่อยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง
ปลาจอกน้อย
ใส่
ปลาจอกน้อย
อุ้ยสิหน่อยอยู่มันคือเที่ยงปะน่ะ
น้อยน้อยน้อยโอ้ไปของอย่างน้อย
เดี๋ยวตัวเดียวปลาจอกหน่อยนะ
คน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 
บ่พูด
ยื้อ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 ไม่ไปยื้อยื้อนี่ไป
เออ
ออกแล้วมั้งเดี๋ยวออกแล้วออกแล้วครบไปมั้ง
เออ
ใช่ล่ะ
เออ
ออกแล้ว
โอ้ยเขาไปงานใหม่มัน
ไม่ของ
ของยื้อถึงบ่ยื้อดำถึงบ่
มาถึง
เอาตัวตั้มนี่ท่านยื้อเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับไว้
พูดบ้าน เกาะปลายใหม่นิดเดียวหนึ่ง
พี่อ้อมมาจับแขนขวาเจ้าสะ
เออ
มาถึงมาถึง
ปึ๊บ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
โอ้
อุ้ยเข่าดังพอดี
เขาแล้ว
เออ
น้ำมันคือเอายากแค่นอก
อยู่
ซ้ำกันซ้ำกัน
ตัวหน่อยๆก็เลยเอา
มันมาหน่อยเด้อซ้ำนี่
โว้ยโว้ย
สามกิโล
ไปถอยไป
ครับ
แล้วน้ำใส่กันเนี่ยแม่
ไป ตัวละโลนึงเอา
สาม
แก้วแก้วซ้ำนี่ก็เอาตัว
ตามลงขอ
รอคอยมาเบิดมือ
ใหญ่แล้วไปขอใหญ่
<laughs> นี่ ของกรอบๆเลยว่ะ
จบจบ
แจ๋ว
เอาปลดเถอะ
พ้นเมนู
เบ็ดติปักมือลูกมัน
ซ้ำเขาบอก ลุยบักด้วยเลยตัวนี้ ใส่เดียวกันเลย
แม่น
ตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่หน่อยหนึ่ง
เบิ่งเดียวมันมากินเหยื่อเขาจะนอนกี่แต่กี่แตน
เขียวไผ่เขียว
เย็นเบ็ดลง
อู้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  นี่ยังครับปลาเนี่ย นี่
จบ
ไปจอดไปจอดเร็วๆๆซ่ามันกิน
ลากอีก มันกินอยู่ไกลๆ
ไม้ห่วยไม้ห่วยครับ
ธรรมชาติล้วนๆครับพี่น้อง
อ่า บ่อธรรมชาตินะครับ
อุ้ยอันนี้ปลาแข็งแม่
ปลาเข็ง
พิกัด
ปลาเข็ง
ใส่ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ก็ใหญ่ๆเสียอุ้ย
ปลาเข็งซ้ำนั่นบ่
<laughs> ตัวนี้ปลายังนี่
อันนี้ปลานกเขา
ปลานกเขา
ปลา
จ้า
จ้า
นกเขาปลานกเขาปลานกเขา
ต้องทำไมมันต้องปลาเด็กด้วย
โอ้ มันนะตัวนี้
โอ้
สั่นก็แล้วแรงตัวมันตัวละโลกว่าโลกว่ามันตัวนั้นเอ้ยบี
แรงแรง
มึงมือเอื้อน
จะโมงแล้ว
เอาเบ็ดมันลงมาให้กันเอาไว้
จักโมงแล้ววันนี้
เอา มัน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 
สี่โมงเราไป
เอามาจมเนี่ย
สี่โมงเราไปพี่น้องเลย
นี่ผุดเบียร์เป็นถังเป็นถังเลยครับ ลงทุนเยอะหลายมันได้ครับ
ร้อยกว่าบาทครับ
ร้อยกว่าบาท
ครับ
คุ้มคุ้มคุ้มแต่สองตัวคุ้มละ
มันไข่อยู่น้ำมันบ่ไหลครับ
อ่า มือมือฟรีก็หลายเนาะมือมาให้อาหารปลาก็มี
ครับให้อาหารปลาฟรีก็หลายครับพี่น้อง
ปลาอ้อม
บ่อย
มอไซค์ใครเอาไป
<laughs>
มอไซค์ใครเอาไป
หัวไส้กับหนูแล้วครับไปอ่ะ
นี่พี่น้อง ไม้ธรรมชาติครับล้วนๆ ลำนำห้วยทับท่านนะครับ พิกัดอุปกรณ์นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาเด้อ
ไปไหน
เดี๋ยวมึงเบ็ดตรงหน้าพุ่นเลย
โอ้เบ็ดตุ๊ดหมอรวยถิ่มไว้บ่
ด้วยเออด้วยที่ไม่คน
โอ้ยบักลีว่าเอ้ยถิ่มไว้มันก็บ่โทรบอกกันเนาะ
ที่ไม่ใช่ บ่ได้ดูแลเลยบ่
ไปที่ละ
เดี๋ยวไปไปมึงเดี๋ยวมา
ไปขี่ไปเบิ่งเบิ่ง มันให้เก็บมาพร้อมบ่บัดนี้
บ่ได้เก็บ
นี่
มันอยู่กับเอ็ม
โอ้
มันไหนไปซองมึงว่าป้าถ้าหุ่นเขาเขากินบ่
ไป
โอ้เคเคเคไปไป
ไปไปไป
โอ้น่าหักเนาะ อยู่คู่กันเลยจ้า
เด็ดได้ครูได้ครู
มีพวกกันเลย
แก้วเลยแบบนี้
มาเดี๋ยวหนูถือเอ
เอาไปมัดไปมัดใส่ต้น
ง
อืมเอาไปลามไปลามลูก
ผุนก่อน เอาเสือก
ไปลามไปลาม
เอาเสือกบ่ลูก
บอก
เฮ้ยปล่อยซะเนาะอีเมีย
<laughs>
มัดจังไดเนี่ยมันถึงบ่ตายบ่ตายว่านั่น
โอ้
บ่ เมียเจ้าเป็นคนมัด
เออ
ตายดอก
ต่อดีๆเลยรุดมือเลย
ต่อยดีอยู่
รุดมือลงน้ำเลย
ก็ต้องนี่มัน
ไปปะ
แม่ แม่
จ้าจ้าจ้า
จับให้
เอามันมัน
ระวังตกนะ